ใครไปใครจะไปส่งไม่ใช่ใครจะไปส่ง ฮะใครจะไปส่ง อ๋อห้องนี้ ทะลึ่ง เออก็จริงอะเนาะเขามีแต่เด็กๆกันเนาะเออ มีแต่เราเหรอ
From my youngest years till this moment here,
ก็งงคุณออนน่ะ
I've never seen
ถ้าไม่เป็น
such a lovely queen. From the skies above.
ก็แล้วแต่พี่เขาอะค่ะใครจะบังคับพี่เขาได้ แล้วแต่คุณออนเลยแล้วแต่พี่เขาด้วยยังไงก็ได้อะ
I've never felt crazy like this before. Make my love, you should make my love. It's the big 2,000 sunsets. It's the freedom of a thousand doves. Baby, you
อันนี้ใครอะ ก็เขาก็ไม่ได้เป็นของใครหรอกคุณออนก็แล้วแต่เขาคุณออนคุยกับเขาเลยค่ะมันก็ไม่รู้เหมือนกัน